โอ้โห เดี๋ยวให้ฝรั่งมาช่วยเจ๊เก็บค่ะ ก็มีอยู่ค่ะ ป๊าดแม่ ฝรั่งเพิ่นก็ได้อยู่จ้ะทุกท่านจ้ะ โอ้ย โอ้ย <laughs> พูดเสียงเบาๆค่ะ ไปเก็บค่ะ ป่าสวีเดนนะคะ ทุกท่านตอนนี้นะ เข้าไปดูนะคะ ถ้าตรงไหนยังไม่หนาวอะค่ะ เห็ดยังออกอยู่จ้า ได้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้า เรียกฝรั่งให้มาช่วยเก็บก่อน เดี๋ยวเธอเห็นเยอะเธอก็เอียนอีกนะทุกท่านจ้ะ ออดโท ไปค่ะ จัดค่ะ เด้อ งามขนาด โอ้โห ขึ้นที่ไทย โอ้โห โอ้ย เน้นค่ะ เน้นดอกนี้ โอ้โห โอ้โห เบ้อเริ่มเลยจ้ะ ไม่มีสัตว์ป่านะคะ แต่ว่าหมาเขาก็เห่าอยู่นั่นน่ะ โอ้โห โอ้ ดอกเดียวเต็มตา เปิดอีก โอ้โห เก็บยาวไปจ้ะ เยอะเกิน นี่เนาะ เนี่ย
Ja, det är bättre från det hållet.
Alltså? ฝรั่งมาช่วยเก็บทุกท่าน ฮะ Hittar du den också? Du kan gå runt där.
Jag kan gå. Det kan inte.
นู่นอยู่ฟากนู้นอีกค่ะ โอ้โห สวยมากค่ะสวยจัง เดี๋ยวให้ฝรั่งมาเก็บเอาใส่ตะกร้าตรงนี้ค่ะ นี่ เพีย เอาเก็บเจ้าค่ะ เก็บไวๆเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะ สุดยอดของป่าเห็ดเหลืองอร่ามของเรานะจ๊ะ Kan du öppna dem först där? นู่นน่ะ ดูอยู่ใต้หญ้าค่ะ ทุกท่านจ๋า ดูเข้าไปไม่ได้ค่ะ เข้าได้คนเดียว ป่ามันเล็กเกิน The next.
En sak i taget.
<laughs>
Mm.
Där under maten. Under
Mossan.
Mossan, ja. Här, den. Där ja, titta. อยู่ใต้หญ้าค่ะทุกท่านจ้า นี่ค่ะ เกือบเต็มตะกร้าแล้วจ้า Finns det hunden på den sidan också? เก็บแล้วโยนให้ฝรั่ง งึดหลาย
Slänger du på mig, va?
Ja. Här uppe. Vad sa du? โอ้โห สามดอกแต่ก็งามงาม นี่เนาะ What? เน้นๆเลยจ้ะ ดูค่ะ
Ja,
โอ้โห ดูสิคะ คือ เก็บค่ะ เก็บอย่างเดียว <laughs> คอยละงึดเด้ โอ้ย โอ้โห นี่ โอ้โห โอ้ เยอะจังค่ะ โอ้โห เพี้ย โอ้โห โอ้โห สวยมากค่ะ ดู ก็เป็นกอๆนะคะ คลานค่ะ ใช้ความคลานให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะ เมื่อเช้าเจ๊บอกว่าเดี๋ยวมาคนเดียว แต่เขาบอกขอไปด้วยได้ไหม เจ๊บอกว่าถ้าเกิดว่าเขามาด้วยมันจะรีบไงคะ เธอก็คุกเข่านะทุกท่าน คุกเข่าเก่งจริงๆฝรั่งเจ๊เตี้ยมากค่ะ สู้ โอ้โห โอ้โห
Mm.
จัดไปค่ะ นี่ โอ้โห ดู ดูค่ะทุกท่าน ดูค่ะ โอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้โห เน้นจ้ะ โอ้ ดู ใบไม้กับเห็ดนี่สีเดียวกันเลยค่ะทุกท่าน มองบ่เห็นเด้อจ้า นี่ค่ะ โอ้โห โอ้ย <laughs> ฝรั่งเขาดีใจเขาหาทางเจอ เอาไปใส่ตะกร้าก่อนค่ะ โอ้โห ตายังมองเห็นอีกนะ ดู โอ้โห เก็บสวยๆ กำลังว่าจะพากันเดินไปหารถนะคะ ก็แวะซะหน่อย แจ็คพอต <laughs> เจอแจ็คพอต ถึงไม่ได้เยอะมากนะคะทุกท่าน แต่ก็แบบมันพอดีอะค่ะ เก็บพอดีพอดี ดูสวยมากเลยไม่ต้องทำขาเลยค่ะ สวยเลย เก็บมาก็สวยเลยจ้า โอ้โห เน้นจริง อือหือ อุ้ย เนี่ย
Krax.
ไม่สวยป่ะ ไม่สวยเหรอ
Det var ju några stycken.
อืม Aha, okej. Kanske vi har lite mer. Det är.
อยู่ใต้มอส โอ้ มีอีกไหม เดร์แอดม นี่พวกเขาอยู่นี่จ้า
Titta där, Gunvor.
อุ้ย สวยดี สวยดี นี่ เดี๋ยวหาดูแถวๆนี้เผื่อมีอีกค่ะ โอ้โห ดูอยู่ตรงโคนเนาะ โอ้โห เน้นค่ะเน้น ทางจะเดินกลับบ้าน แวะสักหน่อยค่ะ <laughs> ทีละดอกสองดอกเนาะ ช่วงนี้มันฝนตกแล้วค่ะทุกท่าน เจ๊ไม่ค่อยได้เข้าป่าแล้วเนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย โอ้ ดู โอ้ย คันบ่เปิดบ่เห็นเด้อนี่ พลาดโอกาสเลยจ้ะ นี่ น่าจะกำลังจะออก เจ๊ขอเก็บเด้อพุ้นนะ คันบ่เปิดบ่เห็นเด้อนั่น เพราะฉะนั้นควรเปิดกว้างๆดูนะจ๊ะ โอ้ย ขออนุญาตเก็บจังสีเด้อจ้ะ เก็บยากแท้เนาะ เอาปิด ปิดจ้ะ ปิด โอ้ นี่ เห็นบ่นั่น เบิ่งมันออกไหม เพิ่นปิดเอาไว้เนาะ ทางนี้ด้วยจ้า เพิ่นน่ะ ปิดให้มันชุ่มชื้น ปิดเชื้อไว้จ้ะ ให้เขามีสุขภาพดี ตอนหน้าหนาวเนาะ ป๊าด นี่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  เบิ่งแน่นะ โอ้ย เละเบิด บ่ได้ซ้ำ ได้บ่นะ เอ้ย โอ้ย สำหรับเพื่อนๆที่มีเห็ดคายูหวาน หรือว่าเห็ดผึ้งหวานเก็บเด้อ เป็นตาสะออนหลายแม่ โอ้ยแม่ ทางเดนมาร์ก เจเห็นเขาเพิ่งเก็บเห็ดกันทุกท่าน โอ้ย ผู้ใดมีทางก็มาบอกเจนำเด้อ เจอยากสิไปเก็บเด้อ <laughs> มักเก็บเห็ดหลายพี่น้อง มักเก็บเห็ดหลายหลาย เก็บมาไว้กินเองเด้ โอ้ยเนาะ งามจ้ะ โอ้ย โอ้ย เก็บเห็ดเหลืองไปเรื่อยๆค่ะ ได้แต่หวังในใจว่าได้เห็ดดำเนาะ มื้อนี้เนาะ เป็นอีหยังก็เห็ดดำหลายปานนั่น <laughs> โอ้โห ดู เดี๋ยวนะทุกท่านจ้ะ เปิด โอ้ย นู่น อยู่ข้างในอีก มันมีเชื้อตัวนี้ โอ้ย เอาแต่ดอกสวยๆ เอาแต่ดอกงามๆออกมาจ้ะ เอาปิดเขาเข้าไป เดี๋ยว โอ้โห งามจ้า อยู่ใต้มอสเลยนะเนี่ย โอ้ย ทุกท่านจ้า สวยงามจ้ะ เบิ่งขา สวยจ้ะ มีอีกบ่น้อนั่น โอ้โห เชื้อนะ ทุกท่านดูเชื้อ เชื้อเห็ด โอ้ย ถ้าไม่ลืมจะกลับมาตรงนี้อีกรอบนะคะ มาดูค่ะ ดู ดูจ้ะ โอ้ งึดหลาย ฝรั่งคือบ่เห็นเนาะ นี่ขึ้นราหรือเปล่า ไม่เอาจ้ะ เอาแค่นี้เนาะ ป๊าด เบิ่งขาแม่ สุดยอดจ้ะ <laughs> โอ้ ดู ใครเขาจะมองเห็นเนาะ แอบขนาดนี้เนาะ นกเขาทักทายทุกท่านจ้ะ <laughs> อุ้ยดูหลายดอกอยู่จ้ะ อ้าวมีหลายดอกอยู่จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอยู่ในโพรงไหม <coughs> ฝรั่ง ฝรั่งคุยกับนก โอ้ยได้ตั้งหลายดอกพี่น้องจ้ะ โอ้ยดูทับไว้ ไม้มันทับจ้า ไปไปกับเรานะจ๊ะ ดู ได้หนึ่งฝ่ามือจ้ะ เดี๋ยวกลบก่อนนะจ๊ะ เจออีกค่ะ เหลืองอารามเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยให้นางเก็บอีกแล้ว คิวทองของนาง กลมๆเงยๆอยู่นี่แหละออกกำลังกายไป <laughs> นะ ดูค่ะ โอ้โหเน้นเน้นเน้นจ้ะ ดู ช่วยฝรั่ง สวยมากทุกท่าน ดู โอ้ยดมสมอได้นอกซะ โอ้โห ลุกจ้ะเหลืองอารามเลยจ้ะทุกท่าน โหกองเนี้ยแทบจะกลับบ้านเลยก็ได้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เก็บเห็ดยามค่ำของสวีเดนนะจ๊ะทุกท่าน หลังเลิกงาน <laughs> โอ้ยมาเดิน เดินออกกำลังกายก็ไม่เจอนะจ๊ะโอ้โหงึดหลายป้าดดอกแม่ โอ้ย โอ้โหถูกใจนาง ถูกใจนางนางเก็บเอาเก็บเอาจ้ะ ยอห่อมันยอเก เก็บเร็วๆนะคะ โอ้ยอยากจะเจอแบบว่า เจอไปแล้วก็ไปเจอแบบเป็นกองๆอะค่ะ เจอแบบเนี้ยเยอะๆอะ <laughs> แต่วันนี้เราจะมาเดินป่าออกกำลังกายเนาะถ้าเห็นก็เก็บอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่า Vill du plocka dem upp?
Visst.
<laughs> นางชักสงสัยแล้วทุกท่าน นางชักยืนมองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหาแล้วจ้ะโอ้ยเนาะนี่เลยค่ะ เก็บเห็ดดัง เห็ดขาวด้วย เห็ดทักสวัมนี่ เห็ดหนังไก่จ้ะดูจะพลอกกระโด
Mm, fin alltså.
เวลาหาเจอนี่ดีใจชอบไหม
Mm, ชอบมากๆ
<laughs> ชอบมากๆ <laughs> บางทีก็อดขำฝรั่งไม่ได้นะ ชอบตลกอุ้ย
Jo.
เน้นเห็นไหมเน้นเน้นนะปอดตาดีอีหลีไปนี่เน้นเลยปอดวืบพออีกแล้ว อุ๊บสู้เบิ่งแน่นั่นดีดออกดีดออกเลยจ้ะ